ไปกันที่อาจารย์วิษณุเครืองาม
รองนายกรัฐมนตรีมือกฎหมายมือหนึ่งของรัฐบาล
สุดยอดเช่นกัน สุดยอดเช่นกันอาจารย์วิษณุอาจารย์ของกระผมนี่สุดยอด
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานนักข่าวจากหน้าดักหลังอาจารย์วิษณุพยายามที่จะถามอาจารย์วิษณุว่า บันทึกการประชุมกรธครั้งที่500และครั้งที่501 501
จะมีผลอะไรไหม
มันจะเป็นเอกสารชิ้นสำคัญต่อคดี8ปีไหม
ค่ะ
จะมีน้ำหนักต่อการพิจารณาคดี8ปีอย่างไร
ค่ะ
ต่อไปนี้คือคำตอบ เข้าเป้าเลย
ฟังให้ชัดๆค่ะ
ฟังให้ชัดๆอาจารย์วิษณุด้อยค่าบันทึกกรธทั้งสองฉบับ
ค่ะ
ด้อยค่าเลยนะผมใช้คำว่าด้อยค่าเลย
ใช่ค่ะ
บอกว่ามันมีจุดอ่อน3จุดด้วยกัน
ค่ะ
เริ่มจากจุดแรก
ค่ะ
อาจารย์วิษณุแกบอกกับนักข่าวเมื่อวานว่า
ทั้ง500และ501ไม่มีน้ำหนัก เคยบอกไปแล้วว่าบันทึกที่ว่านั้นเป็นรายงานการประชุมที่เกิดขึ้นหลังรัฐธรรมนูญประกาศใช้ไปแล้ว1ปีเพื่อมานั่งทำหนังสือความมุ่งหมายและคำอธิบายประกอบรายมาตราของรัฐธรรมนูญ 2560 เมื่อปี 2561 นี้ถือเป็นจุดอ่อนข้อที่1
ผมก็งงๆกับตรรกะทางกฎหมายของอาจารย์วิษณุ รัฐธรรมนูญฉบับ 60 ประกาศบังคับใช้กันไปแล้ว
1 ปี
มันเกิดอาการรวนเครื่องรวนเล็กๆมีประเด็นการตีความเยอะแยะนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่
ใช่ค่ะ ก็เลยมานั่งทำคำมุ่งหมาย
อันนะ มันบังคับใช้ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่กลุ่มคนที่ยกร่างทำมันขึ้นมาเนี่ยก็มานั่งประชุมกันอีก
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะมานั่งเขียน
คำอธิบายประกอบ
ความมุ่งหมายและคำอธิบายประกอบรายมาตราซึ่งตรงนี้มันก็คือเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแต่ละมาตรานั่นแหละ
ว่าจะต้องทำยังไงปฏิบัติยังไงหรือออกไปในทิศทางไหน
แทนที่จะใช้คำว่าเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ
ไม่ได้ใช้
คลี่กันเป็นรายมาตรา กลับไปใช้คำว่า ความมุ่งหมายและคำอธิบายประกอบรายมาตรามันก็ความหมายเดียวกันนี่แหละ
นี่ จริงๆคือเจตนารมณ์ของกฎหมาย
มีปัญหาในการตีความใช่ไหมมันมีที่มาอย่างไรทำไมเขียนอย่างนั้น
ก็นี่ไง
มันก็ต้องย้อนกลับไปอ่านจุดมุ่งหมายใช่ไหมล่ะ
ใช่ว่าจุดมุ่งหมายคืออะไรหรือเจตนารมณ์
แล้วทำไมถือว่ามันแล้วอาจารย์วิษณุบอกว่ามันไม่มีน้ำหนักตรงไหนผมก็งงๆนะอ้าวไม่เป็นไร นะนั่นคือจุดอ่อน
นั่นข้อแรก
ข้อที่1อ้ามาที่จุดอ่อนข้อที่2
ส่วนจุดอ่อนข้อที่2ก็เป็นคน3คนพูดกันคือ นายมีชัยนายสุพจน์ไข่มุกรองประธานกรธนาย สุภชัยยาวประภาสกรธส่วนกรธที่เหลือไม่ได้พูดอะไรและไม่ได้ลงมติ
สรุปอีกทีนะจำได้ใช่ไหมครับบันทึกกรธ ครั้งที่500ที่มันมีปัญหาเพราะ ส่วนหนึ่งพูดกันถึงเรื่องความเห็นกฎหมายเรื่อง8ปีของอาจารย์มีชัย และของอาจารย์สุพจน์ไข่มุก
การนับอายุ
คนคู่นี้ ก็ให้ความเห็นในที่ประชุมและถูกบันทึกไว้
ค่ะ
สอดรับกันปีกันเป็นปีเป็นคุยเลย
ค่ะ
ก็คือ8ปีมันต้องนับตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเป็นนายก
รัฐธรรมนูญ 60
วันแรกที่เข้ามาเป็นนายก
ค่ะ
ก็คือต้องนับตั้งแต่ 2557
ครั้งแรกเลยเว้ย
ถูกต้อง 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 แต่คราวนี้เมื่อวานอาจารย์วิษณุก็บอกว่าเฮ้ย อาจารย์มีชัยอาจารย์สุพจน์ที่พูดอะไรกันไปนั้นน่ะนะมันก็แค่คนสองคนคนสามคนพูดกันคนที่เหลือในที่ประชุมกรธครั้งนั้นไม่ได้พูดอะไรเลยและไม่มีการลงมติ
ไม่ได้พูดเลยเลย ไม่มีมติ นี่คือไม่มีลงมติด้วยไม่ได้ลงมติ
อ่ะแล้วไอ้ที่บันทึกไว้อ่ะ
ก็บันทึกไงเขาคุยกันไงสามคนคุยกันก็บันทึกไว้ไง
ไม่รู้ เอาไม่มีน้ำหนักก็ไม่มีน้ำหนัก
อ่ะนี่จุดอ่อนหนึ่ง
จุดอ่อนจุดที่3
จุดอ่อนอีกจุดซึ่งเป็นจุดที่3จุดอ่อนอีกจุดที่สำคัญที่สุด การประชุมครั้งนี้เพื่อทำหนังสือและในหนังสือที่พูดถึงมาตรา 158 ก็ไม่ได้พูดถึงการเริ่มนับการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีว่าเริ่มนับตอนไหนฉะนั้นต้องยึดหนังสือเล่มดังกล่าวเป็นหลักในการตีความ
คำว่าการประชุมครั้งนี้หมายความว่าการประชุมกรธครั้งที่ 500ที่มันมีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์วิษณุบอกว่าอ่านดูดีๆสิไม่ได้พูดถึงเรื่องเริ่มนับกันตั้งแต่เมื่อไหร่
ใช่ไม่ได้มีการระบุเลยไม่มีการพูดประเด็นนี้
ที่จริงมันก็พูดถึงเรื่องจะเริ่มนับกันตั้งแต่เมื่อไหร่ในเรื่องของ8ปี
ค่ะ
เพียงแค่อาจารย์วิษณุ ไปแก้ไปด้อยค่าว่ามันก็แค่คนสองสามคนอาจารย์มีชัยอาจารย์สุพจน์นั่งคุยกัน
คุยกัน
คนอื่นไม่ได้คุยอะไรด้วยและก็ไม่ได้ถูกบันทึกไว้เป็นมติ